สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์นะคะ จากแค่หลัก สิบ แชร์นะคะ ให้กลายเป็นหลักพัน จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ Spesmm นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลยนะและเนื่องจากเราเคยสมัครอยู่แล้วนะคะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็อยู่ตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยเนาะอ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะไปทำตามกันเลยนะคะอ่ะวันนี้เราจะเพิ่มยอดแชร์ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ สามารถที่จะเลือกสรรกันได้เลยนะคะ เพราะเพราะว่ามันจะมีราคาแล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการของตนเองได้เลยนะ เมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยต้องเป็นโพสต์สาธารณะเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นโพสต์ของ private ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเนาะอ่ะเสร็จแล้วนะคะก็เลือกจำนวนที่เราต้องการเราใช้เป็นหลักพันนะคะนี่เวลาของเราคือ สิบเอ็ด นาทีนะคะ ค่าใช้จ่าย สิบหก บาทเองจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย จาก ยี่สิบสี่ แชร์เมื่อกี้นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ